สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมมะเขือเทศพวง มะเขือเทศพันธุ์นี้เขาจะเอาไว้ประมาณห้าลูกครับ ห้าลูกถึงหกลูก เขาจะแต่งดอกครับ เขาจะแต่งดอกเพื่อให้ลูกเขาสวยครับ ถ้าถ้าไม่แต่ง ลูกก็จะไม่สวยครับ เนี่ยครับอย่างนี้ครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเขาจะแต่งให้มันเหลือประมาณ ห้าลูกถึงหกลูกครับ แต่ตัวนี้สุกแล้วครับ แต่มันอากาศมันหนาวมันยัง สุกไม่เยอะครับเนี่ย สุกนิดเดียวนึงครับ ครับ นี่ครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ถูกแดด ถูกแดดเยอะหน่อยก็เลยสุกเยอะครับเนี่ย แต่ยังไม่เต็มที่ อากาศหนาวจะไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ครับ ถ้าหน้าร้อนเขาจะสุกไวมากเลยครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับเนี่ย เออนี่ครับ แต่พันธุ์นี้มันจะเป็นพวงครับ มันจะมีอีกพันธุ์นึงเป็นลูก ลูกเดี่ยว ลูกใครลูกมันไอ้ นั่นจะคนละอย่างครับ ไอ้พันธุ์นั้นเขาจะเก็บเป็น เก็บเป็นลูกเป็นลูกครับ แต่พันธุ์นี้เขาจะตัดเป็นพวงเลยครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ มันจะต่างกันครับเออพันธุ์นั้นเขาจะ มันจะไม่เป็นพวง มันจะเป็นลูกเดี่ยว ลูกใครลูกมันเก็บ แบบนั้นนะครับ แต่พันธุ์นี้ก็จะเป็นพวงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ